Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ทุกคนอาจจะเห็นจากหน้าปกกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้มายจะมาพูดคุยถึงหนังสือเรื่องอะไร วันนี้ค่ะมายมากับหนังสือเรื่อง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นคือทาง Alljit ค่ะ จะมีรอบชมภาพยนตร์รอบพิเศษกับเนรมิตหนังฟิล์ม เรื่อง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ คลื่นเสียงที่ไม่มีใครได้ยินค่ะ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เวลา หกโมง โรงหนังเมเจอร์รัชโยธินค่ะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้ on ไปแล้ว ก็อยากให้คุณผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ไปลงทะเบียนมาดูหนังพร้อมๆกันกับ Alljit นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะสิ่งที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะคะ เราทุกคนอาจจะมีชีวิตอยู่เพียงเพื่อตามหาใครสักคนที่มีคลื่นความถี่ตรงกันกับเรา เคยไหมคะที่ออกตามหาใครสักคนที่ไม่รู้ว่ามีจริงไหม คนที่ตรงกันกับเรา เข้ากันกับเราได้ดี เข้าใจซึ่งกันและกัน หนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือที่ทำให้เราไม่ย่อท้อ ที่จะออกตามหาคนที่มีคลื่นเสียงตรงกันกับเราค่ะ เขียนโดยคุณมาจิดะโซโนโกะค่ะ แต่ก่อนที่มายจะไปเล่าถึงหนังสือเล่มนี้เนาะมายอยากเกริ่นไว้คร่าวๆว่ามายไม่ได้เล่าถึงตั้งแต่จุดเริ่มต้นหรือว่าจุดจบนะคะ แต่ว่ามายจะหยิบมาเป็น part ที่สำคัญของตัวละครในหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนจบของหนังสือเล่มเนี่ยก็อยากให้ทุกคนน่ะไปรอชมพร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มกันดีกว่าค่ะ เป็นเรื่องราวของคิโกะที่พาตัวเองหนีความวุ่นวายจากที่อยู่ในเมืองไปอยู่ในชนบทชายทะเลที่จังหวัดโออิตะค่ะ แต่ว่าการหนีความวุ่นวายเนี่ยก็ไม่พ้นความวุ่นวาย เพราะว่าหมู่บ้านชนบทขนาดเล็กๆเนาะ เวลาใครที่ย้ายเข้ามาก็จะถูกจับตามอง แล้วคนที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่สูงอายุ ด้วยความที่ลุคของคิโกะอะค่ะ ไม่ได้เหมือนคนในหมู่บ้าน ก็ทำให้ถูกซุบซิบนินทาว่าคิโกะคือหญิงขายบริการ ในวัยเด็กอะเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้รับความรัก แม่แต่งงานใหม่มีลูกชายหนึ่งคน นอกจากที่คิโกะจะไม่ได้รับความรักแล้วอะค่ะ คิโกะก็โดนแม่ทำร้ายร่างกายเวลาที่แม่รู้สึกโกรธหรือว่าโมโห ย้อนไปเมื่อห้าปีก่อนค่ะคิโกะตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอะ คิโกะต้องคอยดูแลพ่อเลี้ยงที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ โรคที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และพ่อเลี้ยงก็ไม่ยอมให้คนอื่นดูแลนอกจากคิโกะเหมือนกัน ทำให้คิโกะต้องรับหน้าที่ดูแลนี้ คิโกะใช้ชีวิตแบบนั้นมาสามปี จนวันหนึ่งพ่อเลี้ยงอาการหนักขึ้น ทำให้เริ่มมีภาวะสมองเสื่อม แม่คิโกะทุบตีคิโกะโกรธเคืองคิโกะที่ทำให้พ่อเลี้ยงเป็นแบบนี้ คิโกะเห็นแบบนี้ก็รู้สึกสิ้นหวังค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรกันแน่ คิโกะได้เจอกับมิฮารุเพื่อนสนิทสมัยม.ปลายค่ะ มิฮารุได้แนะนำให้คิโกะรู้จักกับรุ่นพี่อันโกะ รุ่นพี่ที่ทำงานของมิฮารุ อันโกะได้พูดคุยกับคิโกะว่าจะพาคิโกะไปเจอชีวิตใหม่เอง อันโกะแนะนำให้คิโกะย้ายออกมาจากบ้านหลังนั้น เพราะว่าการที่ดูแลคุณพ่อเป็นการที่แบบทำให้คิโกะเสียเวลาชีวิตมาก คิโกะก็ได้ตัดสินใจ พาตัวเองออกมาจากบ้านหลังนั้น และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาค่ะ ก็ถือว่าเป็นการที่คิโกะตัดขาดจากครอบครัวอย่างสมบูรณ์ แต่ว่าทำไมคิโกะจากที่อยู่ในเมืองถึงย้ายมาอยู่ที่ชนบทล่ะ เพราะว่าคิโกะค่ะ พบรักกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิคาระ ตอนแรกๆที่คิโกะรู้จักนะคะ เป็นผู้ชายที่ใจดีแล้วก็มีความเป็นสุภาพบุรุษ แต่สุดท้ายค่ะ ชิคาระก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น ชิคาระมีคู่หมั้นที่ครอบครัวได้แบบตั้งหาไว้เนาะ ทำให้ชิคาระตกลงกับคิโกะว่าให้คิโกะเป็นชู้ คิโกะก็ตกลงค่ะ แล้วก็ยอมที่จะอยู่เงียบๆแบบนั้น อยู่แบบชีวิตไร้อิสระ แล้วก็ต้องรอคอยว่าชิคาระจะมาวันไหน วันไหนมา วันไหนไม่มา ชิคาระก็คือเหมือนตัดแขนตัดขา คิโกะห้ามให้คิโกะทำงานในที่ที่ตัวเองหาให้ ให้คิโกะคอยอยู่ห่างจากรุ่นพี่อันโกะด้วยความหึงหวง แต่คิโกะก็ยอมที่จะอยู่แบบนั้น แต่พออยู่ไปเรื่อยๆค่ะ ชิคาระก็ทำร้ายร่างกายคิโกะ คิโกะรู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วที่ต้องอยู่กับชิคาระ ยังไงก็ต้องเลิก จึงออกตามหารุ่นพี่อันโกะค่ะ แต่สุดท้ายพอตามหาเจอ คิโกะก็ไปพบรุ่นพี่อันโกะที่เสียชีวิตแล้ว อืม หลังจากที่รุ่นพี่อันโกะตายค่ะ คิโกะก็กลับมาห้องพร้อมกับจดหมายลาตายของรุ่นพี่อันโกะที่เขียนถึงชิคาระ เมื่อกลับมาถึงห้องค่ะ ชิคาระก็โกรธมาก เผาจดหมายทิ้งทั้งๆที่ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำอ่ะ อืม แล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันค่ะ คิโกะถือมีดขึ้นมา ในช่วงชุลมุนสุดท้ายมีดก็ปักใส่ท้องเธอ ชิคาระก็รู้สึกไม่ได้การและกับเรื่องอะไรแบบนี้ เมื่อคิโกะฟื้นค่ะ ครอบครัวของชิคาระก็ให้เงินค่าทำขวัญแล้วก็ขอร้องให้คิโกะย้ายออกไปในที่ไกลๆ นี่ก็เป็นสาเหตุที่คิโกะย้ายจากในตัวเมืองมาอยู่ในชนบทที่จังหวัดโออิตะค่ะ หลังจากที่คิโกะย้ายมาที่หมู่บ้านชนบทแล้ว ก็ได้ไปมาดค่ะระหว่างที่ขากลับอะฝนก็ตกหนักมาก แล้วอยู่ดีคิโกะก็รู้สึกว่าเจ็บท้องขึ้นมาเหมือนโดนแทงเลย ทำให้เธออะทรุดตัวลงไปที่พื้น แต่ก็เจอเด็กชายคนหนึ่งที่ถือร่มมา แล้วก็พยายามที่จะพูดกับคิโกะ แต่ว่าเด็กชายคนนั้นน่ะในยามที่เปล่งเสียงออกมาค่ะ ไม่มีเสียงพูด คิโกะเมื่อเห็นดังนั้นแล้วก็เลยรีบพาเด็กชายคนนั้นน่ะกลับมาที่บ้านด้วย ก็จับเด็กชายคนนั้นน่ะอาบน้ำแต่งตัว เพราะว่าตอนเจอกันนะคะ เด็กชายคนนั้นก็อยู่ในสภาพที่มอมแมมเนาะ อืม แต่พอคิโกะระหว่างที่จับอาบน้ำแต่งตัวก็ได้พบเห็นร่องรอยฟกช้ำเหมือนเด็กชายคนนั้นน่ะถูกทำร้ายร่างกายมาคิโกะก็เลยตั้งชื่อเด็กชายคนนี้ค่ะว่า ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เพราะว่าเธอต้องการที่จะเป็นคนฟังเสียงในคลื่นความถี่ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ที่ไม่มีใครได้ยิน แล้วก็จะคอยฟังอยู่เสมอจนกว่าคลื่นเสียงเนี่ยจะส่งถึงเธอ คิโกะพยายามทำเพื่อ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เพื่อเป็นการชดเชยความผิดในอดีตที่ไม่เคยจางหายไปจากชีวิตของคิโกะค่ะ หลังจากนั้นค่ะคิโกะแล้วก็มิฮารุเพื่อนสนิทของคิโกะก็พยายามออกตามหาครอบครัวของ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เพื่อที่อยากจะรับเลี้ยง ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ มาอยู่กับตัวเองเนาะ แต่ว่าแน่นอนว่าไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายค่ะ ระหว่างทางที่ตามหาก็ได้เจอเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่าง ทั้งเหตุการณ์แย่งกันเลี้ยงดู ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เรื่องในอดีตของ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ที่ทำไม ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ ถึงไม่ยอมเปล่งเสียงพูดออกมานะ ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วอ่ะ คิโกะกับ ห้าสิบสอง เฮิรตซ์ เสียงของเธอทั้งสองคนน่ะจะสามารถสื่อถึงกันได้ไหม ก็อยากให้ไปติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์เนาะความรู้สึกหลังจากที่อ่านนะคะมายรู้สึกว่าโลกใบเนี่ยไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เหงาแต่ยังมีอีกหลายๆคนที่เหงาเหมือนกันกับเราแต่แค่คลื่นความถี่ความเหงาของเราไม่ตรงกันค่ะเคยไหมคะที่มีคนอยู่รอบๆตัวเราแต่เราก็ยังรู้สึกเหงาอยู่ดีนั่นแหละอาจจะเป็นเพราะคลื่นความถี่ของเรากับคนที่อยู่ข้างๆเราอ่ะมันไม่ได้ตรงกันก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกคนน่ะตามหาคลื่นเสียงความถี่ความเหงาที่ตรงกันกับเราแล้วก็โอบกอดความเหงาไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมลงทะเบียนมาดูหนังพร้อมๆกับ Alljit ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่โรงหนังเมเจอร์รัชโยธินนะคะสำหรับ อี พี นี้มายก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android